Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ในฐานะที่ทุกคนมาเซอร์ไพรส์วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
เอาไว้ครับ
ครับเด้อครับ
ขอบคุณขอบคุณอ่าต้องบอกว่าทีมงานของเรานะคะ
ค่ะ
อ่าซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะที่วันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดจริงๆเกิดเมื่อวาน
ค่ะ
ขอโทษด้วยครับ
โอ้
เกิดเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็
พวกเราผิดไปก็ขอโทษ
วันนี้มาทำงานแล้วก็เลยเซอร์ไพรส์กันขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนื่องในวันเกิดปีนี้นะครับขอให้พี่ไฮแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าพี่ไฮก็
นับพร
ทำงานหนักหลากหลายอย่างไม่ว่าจะร้องเพลงเล่นละครแล้วก็เล่นออกรายการนะครับผม
ถูก ตอนตอนนี้นอนวันสามสี่ชั่วโมง
ทำอะไรครับผม
น้อย
ก็ก็ทำงาน
เอาทำงานนึกว่านึกว่าจะเล่นมุก
แต่ อย่าง
เยอะ
อย่าง
เยอะ
อย่างวันนี้ก็ได้นอนสามชั่วโมงพอเห็นหน้าเป้หายเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ย
ครับพี่ไฮ
นะ
ก็ขอให้พี่ไฮมีความสุขมากนะครับให้ทุกคน
ครับ
อวยพรเรียงตัวสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ
อ่า
ค่ะ
เรียงตัวเรียง
แอดก่อนครับผู้ชาย
คุณชายคุณชาย
แอคอะไรคุณชาย
คุณแม่จะจบตลอดเลยยังไม่ได้ถ่ายเลยหน้าเค้กก่อน
ก็ ขอคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับ
โอ้ ยไม่ไหวแล้วนอนหลับก่อนดีกว่า
ขอให้พี่ไฮมีความสุขมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอ
คุณชายขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณบอสครับ
บอส
บอสสูงสุด
ยามยามที่หล่อที่สุดในโลก
โอ
โอ้ยที่สุด
้สูงตรงไหนได้หรอ
เขาเป็นหน่วยซิลที่ปลอมตัวมาที่เป้
ก็ขอให้พี่ฮายน่ารัก
มันจะสูงไปไหนอีบอส
สูง
เนี่ย
ครับก็ขอให้
คนบ้าอะไรสูงร้อยเก้าสาม
ผมว่าผมจะอวยพรแล้วนะครับพี่ฮายขอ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 ให้พี่ฮายสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็เป็นที่เป็นที่รักของน้องๆตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเซฟนี่เลิฟครับ
ค่ะก็เนื่องจากทำงานกับพี่ฮายมานะคะพี่ฮายเป็นคนน่ารักมากๆเลยแล้วหนูก็รู้นะคะว่าพี่ฮายทำงานแบบหนักมากแล้วก็มีเวลาพักผ่อนเออไม่ค่อยเยอะมากค่ะก็ขอให้พี่ฮายหาเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะจะได้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เนี่ย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ก็ขออวยพรให้พี่ไฮเนี่ยคิดอะไรก็สมความปรารถนาคิดอยากได้เป้ก็ได้เป้
แม่บอกว่า
เออ
ผมอยากมีเมียผมไม่ได้อยากมีเพื่อนแม่
เออนั่นไงหรือให้เลือกเอาเออให้เลือกเอาระหว่างหมอนที่ไม่มีขนไป
เกี่ยวอะไรกันด้วย
กับเป้จะเอาอะไร
หมด
หรือหรือจะเอาของการบินไทย
เกี่ยว เกี่ยว
เนี่ยแล้วพี่ก็ขออวยพรให้
แม่ หนูตั้งใจรับพรคุณแม่เอาจริงๆสิคุณแม่เอาจริงๆได้สาระแล้วคุณแม่เอาสาระแล้ว
อ่าก็จริงๆ เออก็ก็อวยพรจริงๆนะนี่ซีเรียสนะไม่ได้เรื่องล้อเล่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็อยากจะให้พี่ไฮเนี่ยมีทุกอย่างเรื่องเงินทองแก้วแหวนเงินทองขาดอย่างเดียวขาดผัว
จบไม่ลงเลยจบไม่ลง
ก็ขอให้ได้สมความปรารถนาก็แล้วกันนะคะและขอให้โตวันโตคืนสูงขึ้น
โตแล้ว
โตโตสูงอาจจะสูงขึ้นอีกสักสองเซนสองเซน เดี๋ยวเป้จะพาไปต่อขาที่ญี่ปุ่น เขาเอวไปไหวไหม
เออเข้าเอวไปด้วย
เออจะ โอเคโอเคโอเคไหม
เย้